โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ผมอูคนเดิมนะ เพิ่มเติมคือ map มหาเวทเหมือนเดิม สัปดาห์นี้เนี่ย ใครที่ถามหาอัปเดตก็คือเขาไม่มีอัปเดตนะในสัปดาห์นี้ อัปเดตอีกทีคือวันอาทิตย์สัปดาห์หน้านะ เฮ้ย ตกไปแล้ว ไปไหนวะ อ่ะ
<laughs>
<laughs> ไปเกือบ <laughs> ไป คลิปนี้คือผมจะเอาเมงุมิมาเกณฑ์คนนะ แล้วก็เอามาขโมยของด้วยหากใครมีของ
นี่ตัวอันตรายอ่ะ
ในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นโหมดอาการนะ เพราะมันตายบ่อยมากทุกคน เดี๋ยวมันตายง่ายเกินนะ
ตายบ่อยตายง่ายใช่ไหม
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยใครวะ เอาไอ้นี่ที่มันเล่นเป็นโหมดอาการเนี่ยแค้นเนี่ยแค้นเนี่ยแค้น
โอ้ข้างหลังใกล้ตายข้างหลัง ข้างหลังใกล้ตาย
แค้นเหรอแค้นเหรอ แค้นเหรอไปไปไปหมากัดเนี่ยแค้น
ไอ้เหี้ยนี่มันฆ่ากูนะพี่
เฮ้ยเปิดติดเลยเด้อวะ เฮ้ยมาเปิดติดแล้วแม่งจะวิ่งหนีเอ้ยกูไม่ให้หนีงับแม่งให้หมดอุ้ยอุ้ยกี่คนเนี่ยไอ้เหี้ย
เยอะ
โอ้
ใครใกล้ตายมากคนนี้
เหยียบไม่โดนยี่โล้นเลยอ่ะ
โอ้ยไม่โดนเลยเลยอ้าว
ใครว่าโอ้โหเกือบตาย
เกือบตาย
เหี้ยเกือบตาย ดีก็ นี่ไงงับแม่งทั้งหมดไอ้เหี้ย เอาไม่โดนโดนยี่โล้นไอ้โล้นสกู เฮ้ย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  ตอนนี้ทุกคนแม่งคือบั๊กเกิดนะบั๊กฮาคาริถ้าเคยเจอคือมันจะแบบตัวจะ warp ไปนอกโลกทีนึงนะแบบ warp ไปแล้ว warp กลับอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ขอยืมตัวหน่อยนี่ไงโฟลมีเฮียเฮ้ยนี่มึงจีบสาวเหรอว้าย
อุ้ยเกือบตายใกล้ตายใกล้ตาย
เอ้ยเตะเตะเตะ เอาเดี๋ยวกูจับเบี่ยงเอาตาย
พวกมึงกินอะไรในมิชชั่น เอ้า
เฮ้ยหมดแล้วก็ไม่
กระดูก โอ้
หมดแล้วกาตัวเล็ก
ที่หมายแล้ว
เอ้ยทัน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 เว้ยทันเว้ย
เฮียโมโหลังหมาอ่ะ
เฮีย
เฮีย ลูกโมโหลังกายเออเต้
นี่อ่ะสะท้อนกูสะท้อนกูสะท้อน
เฮียแม่งสะท้อนเฉยคนอยู่โอ้ยปล่อยใกล้ตาย
เขาแม่งก่อน มึงตัวเล็กกูตัวใหญ่โอ้โห
ขอแล้วกัน
เฮ้ยงูงูเฮ้ยงู งูมันงับกูเฮ้ย ไอ้ใครแม่งเสกเบอร์กาใส่กูวะ โอ้โห โอ้ย เอ้ยแม่งโอ้โหอะไรวะตาย
ตายยัง
เอ้ยยำรวมมิตรจัดคนยำรวมมิตรเนี่ย
เฮียยำราคา80 บาทไม่น่าทุกอย่างอะ
นี่ไงเอาตายก่อนแล้วมันตายแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังอีกเหรอ
เลือดเหลือนิดเดียว
ผ่าแม่งเรียบร้อย
ตายแล้วเรียบร้อยโดนกูต่อยตาย
คิวอูโซเยอร์เอ้ยมันเล็งผมทุกคน
โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
อันนี้มันเล็งผมไอ้ล้นเล็งผม โอ้โหเว้ย
ความเช็คแคร์แล้ว ตาย
ตายแล้ว sorry sorry sorry
เปล่า โอ้เช็ดแล้ว
โยน
ว้า
ไอ้มัน add กูมาเฉยเลย คือมัน add มานี่มันถึงยังไงครับทุกคนคือมันแบบ
เห็นว่าเก่งไงเห็นว่าเก่ง
จะ ล้างแค้นไว้เก็บไว้ล้างแค้นหรือไว้ไปอยากเป็นเพื่อนวะเฮ้ย ร้าน PANJO SHOP รับกดเกมพาส rate 6.3 กดได้ไม่มีขั้นต่ำส่งไวได้ชัวร์มีเครดิตของดีแบบนี้จะพลาดได้ไงอ่ะน้องหากใครสนใจสามารถไปซื้อได้ที่ร้าน PANJO SHOP กดลิงก์ใต้คำบรรยายของคลิปได้เลย อยากตายแล้วทุกคนแม่งปล่อยตายเลยเบื่อแล้ว โอ้โห เฮ้ยมาได้ไงเฮ้ยเฮียมาได้ไง อ๋อแขน
เฮ้ยแขน
เอาแขนเฉยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไอ้ตัวนี้ไม่เป็นเด็กขี้แค้น
บ้าจัดไอ้เหี้ยบ้าจัด โอ้ เออไอ้นี่มันน่าแกล้งว่ะทุกคนแม่งขี้แค้นเลยนะ
sorry ไม่ได้ตั้งใจครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่
อย่างชอบเลยพวกขี้แค้นด้วย
โอ้
นี่ไงนี่ไง
พี่ระวังนะอย่าไปตีเยอะนั่นไงกูว่าแล้ว
นี่ไง แม่งระเบิดแม่งได้เลื่อนเลย
เต้นเลย
นี่คนเลือน <laughs> เต้นเฉยเฮ้ยคิว16,000เชี่ยคิว16,000 เพิ่งสังเกตว้าผู้หญิงอ่ะตรงนู้น
อุ้ย อ้าวเอาวะเอา
แกล้งสักหน่อย
เอาเลยยิบเปิด
เฮ้ยมันเล่นเว้ย <laughs> แกล้งแต่ก็โดนเองเลยอ่ะ ผู้หญิงโหดเลย
เคาน์เตอร์ไม่น่าดู skill เว้ย
นี่ประสบการณ์เยอะทุกคนนี่ประสบการณ์เยอะโดนหมากูกัด
พี่
นะ
ขึ้น
ไอโบอะไรเอ้ยนกกระจอกเทศเรียบร้อยโดนนกกระจอกเทศกระต่ายกระต่าย
เลย เทบันพองไม่ได้ แล้วก็เจ้าเอง
โอ้ ไอ้เหี้ยโดนเตะปิวเลยนี่ช่วยลูกแคนก่อนทุกคนผมช่วยลูกแคนก่อนลูกแคนครับเป็นเวลาผม
พี่มันขึ้น ลูกแขนทำไร ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอเคตายเรียบร้อยโมตาย
เฮ้ยมันเปิดตีนี่หว่าไปแล้ว
เรียบร้อยไอ้โมตาย
มันเปิดตีทุกคนหนีก่อนเนี่ย
แคนลูกแคนทำไร
นี่ไงนี่ไงรอแล้วรอให้แล้วรอให้แล้ว
ลูกแคนทำไร
ว้ายโดนกันเอง เฮ้ยทำมีห้าเฮ้ยอุ้ยเกือบ เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วหลังๆนี่ไงจะเหวี่ยงเลือดใส่ <laughs> จะเหวี่ยงเลือดใส่ แก๊งหมาแก๊งหมา ยังโดนหมากัดโดนประชาทันโอ้
มามันจะอมใครไปได้ไงวะ
อ่ะกูระเบิดทันเตะเลยโอ้โหตายก่อนพอดี
ได้
ผมว่ามันแค้นชัวร์ทุกคนเนี่ยมันแค้นนะอันดับหนึ่ง
ขึ้นไหมพี่ ร้องอะไรวะ
เฮ้ยแค้นจริงแค้นจริงเนี่ยแค้นจริง
ทำอะไรมันนะ มานี่
เฮ้ยโดนจับลากระเบิดใส่ โอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอย่าหมาสามตัวเอง โอ้ย ว้าว ว้าว
เหี้ย
What the dog doing?
คนเป็นไหว
ไหน
เมงุมิแม่งปวดเลย
เออแม่งเล่นหลายตัว
นี่นะใครคิดว่าเมงุมิแบบแม่งตัวน้ำขาดกดหนึ่งนะทุกคนคอมเมนต์หนึ่งเลย
เล่นหลายคน
ไอ้พิมพ์อะไรยืนพิมพ์แล้วบ้างเนี่ย
บทเหี้ย
ดูปฏิกิริยาดิ
เอาตีไม่ได้ด้วยเอาตีได้แล้ว
ในกากว่าเออมันบั๊กมั้งบั๊กนะบั๊กเฮ้ยเฮ้ยพี่อ้วนมาพี่อ้วน เฮ้ย เอาตายเอา
ขอกลางขอหน่อย
ได้ได้ เฮ้ยงูไก่แล้วงูมาบักเฮ้ยอะไรเนี่ย ค้างอยู่กับที่ด้วย
เออมันบักพี่มันเป็นเหมือนกันละ
เออเมื่อไหร่เขาจะแก้บั๊กทุกคน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
What the hell
อ๋ออันดับหนึ่งออกไปแล้วอ่ะแม่งอดเกรียนเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนเคาน์เตอร์อ่ะ
ก็เห็นต่อหน้าต่อตาเลย
ไม่อยู่ก็ทำไมแม่งกลางมืออะไรวะอ๋อไอ้กูรู้แล้วไม่เคาน์เตอร์ตูมขี้แตกเลย
เปิด ulti เลย อ้ายงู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 
กูมันจะอมลายได้
โอ้โดนฉากรักเกือบตาย คืองูแม่งสตันนานมากทุกคนแบบมันนอนนานมากนะ
ไอ้แม็กตายแล้ว
เอาเฮ้ยโดนครับเอ้าก็โดนศพคาปิเบล่า อันนี้โหระกาลูกแค้นผมเนี่ย อ้ายกัดกัดหมดกัดหมดกัดกัด
ต้องช่วยลูกแคนด้วย
กัดหมด
ที่หมายแล้วแม่งเปิดติ
นี่ไงใส่เสื้อเด็กช่างด้วยเหรอเฮ้ยเหรียญได้เหรียญทุกคนได้เหรียญกูไปแล้วกู
อ้าว
ขโมยของได้แล้วเฮ้ ได้เหรียญว่ะทุกคนโอ้ไม่ค่อยน่าสนใจนะเหรียญ
เอาไหมล่ะเปิดพร้อมกันไหมล่ะพี่
เซิร์ฟนี้ปกติผมเข้าทุกเซิร์ฟคือจะเจอฮิกุรุมะแบบเยอะมากนะเซิร์ฟนี้มันแทบไม่มีแล้วว่ะ
ใช่ ก็มันไม่มีคนเติมอ่ะ
แปลกมากไม่มีคนเติมก็ต้องเติมร้าน PANJO แล้วครับทุกคน
พี่โอ้โห สาย
<laughs> เฮ้ยเสกช้างพร้อมกันนะเล็งตรงนู้นนะ
คนพัทยา
เสกเลย เฮ้ย <laughs> ช้างบักไอ้เหี้ย
เอ้า
งับกูงับ
โอ้โหร่างกายกู
งับหมดไอ้เหี้ย
คาปิบาร่าตายตายตาย
โอ้
เกือบตายเกือบได้อุ้ยรอดรอดรอด
กัดหมด เกือบตายแล้ว รังแกรังแกรังแกก็รังแก
โอ้โหดราก้อนบอลจัด
บูลลี่ ก็เปิดติต่อหน้าเลย
แขนนี่แขน เปิดมั่ง
งับลองงับต่อลองงับต่อลองงับต่อเดี๋ยวพี่เสกช้างลองงับต่อเลย
ได้
เอาเลยเลยงับเลยเลย มันเป็นระเบิดตัว
อ้าวไม่กระเดอะ
ระเบิดตัวระเบิดตัวนี่ไงนี่ไง โอ้ยจะตายจะตาย
ตายนะอ้าว
เรียบร้อย เรียบร้อยล่วงเอ้ยไม่ล่วงเอ้ย <laughs> ไม่ล่วง
เออตก
อ้าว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 เรียบร้อย เอาละครับทุกคนคลิปในวันนี้คงเป็นเพียงเท่านี้นะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคน บาย <laughs> จะขโมยด้วยแม่ง